ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่มีแถมอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเหตุผลนะตอนวัยรุ่นเลยนะ
ชัดเจน ใช่ไหม
มีแต่เหตุร้าย
มีแต่เหตุร้าย
<laughs> เออ
โอ้โหดีนะเพื่อนครับวุ้นวงการเคลียร์ประเด็นครับเทปนี้น้าพงษ์ศักดิ์ครับคุยกันชิวๆเลยอะ
อืม อืมแต่รักใครรักจริงแต่อย่าทำให้เกลียด
อืม
เกลียดนี่เจาะจนเลือดไหลอะเป็นแผลนิดเดียวก็ไม่ได้นะ
ไม่ยอมด้วย
ไม่ยอม
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
น้าพงษ์ศักดิ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ไม่ได้มาหานะเลยด้วยว่าห้าปีเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ
ใช่เวลาเนิ่นนาน
โกรธน้องคนนี้ไหมฮะ
ไม่โกรธครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ได้คุยกันทางใจ
<laughs> สวดมนต์เอา
ใช่ตอนเช้าก็ส่งรางวัลไปให้
ใช่ไหมฮะ ทุกเช้าเลยอ่ะ
ทุกเช้าเลย
ผมอนุโมทนาสาธุทุกวันครับนะ
ใช่ใช่ขอให้รุ่งเรือง
เหมือนได้บุญนะเช้าๆผมอะเรามีเวลาทำ
ใช่ครับสาธุ ใช่ครับ
เออนะครับกิจการภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างครับนะช่วงนี้
ช่วงนี้ภาพรวม ตามจริงคือรถแข่งจะจะ drop ลงไป
ครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นรถที่ว่ามีพัฒนาเทคโนโลยี
อือฮึ
รถรุ่นใหม่ๆจะเข้ามาเยอะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วจริงไหมครับนาที่เขาเริ่มพูดกันว่างานเช็คปั๊มงานหนูฉีดรถแข่งของน้าเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้มันเบาบางลงเพราะงานตัวอื่นที่น้ากำลังรับมาทำอยู่เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรอาทิเช่นพวกงานบริษัท
ก็ ใช่งานบริษัทฟีดรถอะไรพวกนี้จะเพิ่มขึ้นครับ
อือฮึ
ครับผม งานรถแข่งก็ตอนนี้ก็ drop ลงไปบ้าง
ครับ
แต่ก็ ยังมีเจ้าประจำอยู่ครับที่เหนียวแน่น
อือฮึ ที่เหนียวแน่น
ใช่ครับ
น้าใช้คำว่าเหนียวแน่นเลย
เหนียวแน่นเลยชัดเจน
อือฮะ แล้วถ้าเกิดพูดถึงงานรถแข่งน้าเองเป็นบุคคลหนึ่งที่อู่ให้การยอมรับแต่ช่วงหลังเนี่ยการพัฒนาบางคนบอกว่าทำไมมันชะลอลงหรือบางทีมันช้าลงมากกว่าแต่ก่อนครับสำหรับพงศักดิ์ดีเซล
ครับ เพราะด้วย เดี๋ยวนี้ในการทำงานแต่ละอย่างคือน้าจะเน้นตัวเลข เน้นความชัดเจนให้ความสำคัญคือออกไปแล้วต้องดีที่สุดสำหรับน้านะ ไม่ได้ทำแบบเอาปริมาณ ตอนนี้เอาคุณภาพมากกว่า
เน้นที่คุณภาพ
ใช่เน้นคุณภาพ
ไม่ทำเอาปริมาณแล้ว
ไม่ทำปริมาณไม่ทำเอาเงินแล้วทำเอาพวก
อืม ทำเอาพวก
ใช่
อืม ทำไมน้าถึงมั่นใจครับเพราะว่าพวกเนี่ยบางครั้งบางทีเขาจะอยู่กับเราได้ตลอด
จริงๆแล้วไม่ตลอดก็ไม่เป็นไรนั่นคือเป็นความคิดของเขา
อือฮะ
ใช่ไหม
งั้นผมถามน้าตรงๆเลยนะครับน้ารู้สึกอย่างไรครับกับอู่รถแข่งที่เคยส่งงานมาทำแต่วันหนึ่งเนี่ยเขาหยุดส่งไป
ก็ไม่เป็นไรครับอยู่ที่ว่าความพอใจ ครับ
ความพอใจในจุดนั้น
ใช่ครับ
อืม น้าครับ มันมีบางคำถามที่บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะถาม แต่ทุกวันนี้จุดอิ่มตัวของน้าในเรื่องของการทำพวกงานระบบเช็คปั๊มหัวฉีดบางทีมันก็มีความรู้สึกว่ามันอิ่มตัวบ้างถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับมีความอิ่มตัวครับมาทำมาหลายปี
จนบางทีเขาบอกว่าน้าเปรยๆว่าอยากจะเลิกทำงานพวกนี้ไปเลยจริงไหมครับ
จริงครับชัดเจนครับเพราะมวยถ้าต่อยมานานแล้วก็กรอบครับล้า อยากจะเลิก ครับ
แต่ถ้าเกิดคนยังอยากให้มาทำอ่ะให้ส่งมาทำหรือยังไงอ่ะ
ส่งมาทำก็ยินดีครับยินดีทำแต่ว่าอย่ารีบ
อืม อย่ารีบ
อ่าใช่
ห้ามรีบ
งานจะออกมาไม่ได้ดี
อ่าฮะ
ครับ
โอ้ ทุกวันนี้งานรถแข่งแน่นอนอย่างที่บอกนะบอกเบาบางลงเพราะเราไปรับงานในส่วนของบริษัทแล้วก็งานที่เป็นระบบที่มันมากขึ้น
ใช่ ใช่ครับ มัน
เหนื่อยไหมครับเอาตรง
จริงแล้วคือเหนื่อยเหนื่อยแทบจะอยากจะร้องไห้ก็มีนะ
อ่า
แต่ก็ต้องต่อสู้ครับ
ครับ
เราปฏิเสธคนอื่นไม่ได้หรอก
อืม
ครับ
งานทุกวันนี้ส่วนใหญ่เป็นงานประเภทไหนครับนะหน้างาน
หน้างานก็ส่วนมากจะเป็นรถรถบ้านทั่วไปแล้วก็รถบริษัทศูนย์บริการอะไรพวกนี้นะครับ
อือฮะ อืมทำทันนะครับนะ
ก็ มีบ้างครับที่ว่าต้องลูกค้าต้องรอ แต่ช่างก็ต้องรีบ
ช่างก็ต้องรีบเห็นตกเย็นนะดูแลลูกน้องดีเหลือเกิน
<laughs> ใช่ครับ
เปิดแอลกอฮอล์ทำคลิปเล่นกันแล้ว
มัน อ๋อทุกนั้นต้องพร้อมครับอัดฉีดครับ
<laughs> นั่นคือการอาจีต
<laughs> อัดฉีดครับกำลังใจ
ทีมงาน กำลังใจทีมงานกี่คนครับนะ
ทีมงานก็แปดคน
แปดคน
ครับ
ดูแลทั่วถึงไหมฮะ
ทั่วถึงทุกคนครับเสมอภาค
ปัญหาของการจัดการในส่วนของลูกน้องมีไหมครับ
ไม่มีครับ
อืมขาดลามาสายไม่มีเลยเหรอ
เพราะครับ ไม่ค่อยมีครับเพราะว่านะคำไหนคำนั้นการปกครองลูกน้องชัดเจน
ความเด็ดขาด การในส่วนของลูกน้องมีไหมครับ
ไม่มีครับ
อืมขาดลามาสายไม่มีเลยเหรอ
เพราะครับ ไม่ค่อยมีครับเพราะว่านะคำไหนคำนั้นการปกครองลูกน้องชัดเจน
ความเด็ดขาดคืออะไรครับบอกหน่อยฮะ
ความเด็ดขาดคือของน้านะ ไม่มีการพูดลับหลังอะ ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดเลย ไม่มีได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่านย้ายกับน้าไม่ได้ คนประหลาะสอพลอฟ้องนายในขายเพื่อนนี่นะไปไกลๆเลยครับนะ
น้ามองออก
มองออกเห็นทุกอย่างไม่ต้องฟ้อง
อืม คนไหนดีอยู่ต่อ
ใช่
คนไหนไม่ได้เรื่องไปไกลๆได้เลย
ก็ convert
คอนเวิร์ตแยกทาง
<laughs> ใช่ แยกทาง และไม่มีการที่ว่ากลับมาอยู่ใหม่นะไม่มีนะ
อ๋อ
ไปแล้วไปเลย
ไม่รับกลับด้วย
ไม่รับ
จริงไหมครับที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วน้านี่เป็นคนที่ว่าเด็ดเดี่ยวแล้วก็ถ้าเลือกแล้วคือเลือกเลย
ใช่ครับน้าเป็นคนอย่างนี้มาตลอด
อืม
ครับ
นะฮะท้ายนี้อยากให้น้าฝากหน่อยครับฝากถึงอู่ใหม่ๆหรืออู่ที่เขากำลังประสบปัญหาการทำงาน น้าเองอยากจะฝากบอกอะไรคนเหล่านี้ไหมครับณเวลานี้
สำหรับน้าหน้าอู่ที่ว่าเกิดใหม่ๆ ก็ต้องพยายามสร้างผลงานของตัวเองให้ชัดเจน ในคำพูดหรือขิงกันอย่ามาใช้ในวงการรถแข่งครับมันไม่โอเคมันมันมีแต่การสร้างประเด็นสร้างปัญหานะว่า คือควรเคารพในกติกาซึ่งกันและกันครับอย่าปีนเกลียวมาเถอะ
อย่าไปเกี่ยวกัน
ใช่
อืม บางครั้งคนที่เขาอยู่มาก่อนถ้าเกิดเขาเจอคำพูดนะนะ
เออใช่ ใช่ใช่
แล้ว
สร้างผลงานได้แต่ว่าอย่าอย่าสร้างน้ำลาย
อย่าสร้างน้ำลาย
เออใช่มันจะลื่น
แล้วถ้าเกิดพวกย้อนกลับมาน้ำลายฟรีอะนะทำไมผมใช้ไม่ได้
มันก็ไม่ดีครับเดี๋ยวปากแตก
<laughs> นะนี่ของจริงจริงๆเลย
เออ
เออนี่ขนาดน้าเองปีนี้น้าอายุไหร่นะฮะ
ห้าสิบสาม
นี่ถ้าเป็นวัยรุ่นนี่ผมไม่อยากจะเจอน้าเลย
แต่ยัง ไม่ได้ ว่าไม่ได้ลูกลูกถ้าเป็นวัยรุ่นนี่มีแถมอะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเหตุผลนะตอนวัยรุ่นนะนะ
ชัดเจน ใช่ไหม
มีแต่เหตุร้าย
มีแต่เหตุร้าย
เออ
โอ้โหดีนะเพื่อนครับวุ้นวงการเคลียร์ประเด็นครับเทปนี้น้าพงศักดิ์ครับคุยกันชิวเลยฮะ
อืม อืมแต่รักใครรักจริงแต่อย่าทำให้เกลียด
อืม
เกลียดนี่เจาะจนเลือดไหลอ่ะเป็นแผลนิดเดียวก็ไม่ได้นะ
ไม่ยอมด้วย
ไม่ยอม
โอ้โหชัดเจนเลยครับนะโอเคครับนะครับเทปนี้ขอบคุณน้ามากขอบคุณเพื่อนๆครับคอมเมนต์สุภาพนี่น้าพงศักดิ์ดีเซลครับขอบคุณมากครับน้าขอบคุณครับ
ใช่ ถ้าคอมเมนต์สุภาพขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้า
Are you ready?